ทำไมมันไม่เย็นเลยอ่ะ มันร้อนมากเลยอ่ะ มันร้อนอะไรอะไรอะไร มันร้อนอ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ปอนปอนปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอนปิดปิดอันนี้เราเปิดอันดูปิดปิดสลับสลับปลัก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 ปิดปิดมันไปนั่งบังพัดลมเขาปิดปิดสลับปลักสลับปลักสลับปลักปึ๊บแม่แม่หันหน้าพัดลมหนีหันหน้าพัดลมหนีอย่าให้มันให้ผู้อื่นให้ผู้อื่นให้ผู้อื่นนะ
เออมันก็รู้
ถ้าได้รู้สึก
ไม่ได้โง่นะ เก่งกูไม่ได้โง่นะเก่งไอ้เหนียวบอกกูปิดตัวนั้นกูก็เดินมาตัวนี้สิกูไม่ได้โง่ไอ้เก่ง
เงินไทยอีหลีวะ
โง่แต่มึงนั่นแหละหาว่ากูจะ
มึงนี่เนาะ
ถอดพัดลมกู
ยิงขนาดเลย
จะแม่น
เออ
ปวดแล้ว
อะไรลูก
นะ <laughs> แล้วมันก็เฮ็ดหน้ากวนส้นตีนแล้วพ่อนะแม่ว่ากูบ่ได้งู
แล้วก็ขวางหน้าคนอื่นด้วย
กูบ่ได้งู
เออ
ปิดวันสลับไหมสลับไหมวันสลับไหม
นะไอ้เหนียวเนาะ
วันสลับไหมสลับไหมสลับไหมสลับเป็นตัวพูดแล้วพี่น้องมึงเด้อ
เอ้ามันทำไมไม่เย็นลูกไฟดับเหรอ
มันไม่เย็นแล้วเหรอลูก มันไม่เย็นแล้วเหรอ
ไฟดับ
ไฟดับแน่เลยเนี่ย
เอา ไฟดับ
ไฟดับเหรอลูก
หึ
มันร้อนเหรอ
พัดลมดับ
พัดลมดับลูกจ้อเข้าไปนาน
ถ้าได้รู้สึก
เสียงกิ้งจก
ยังไม่ทันได้รู้สึก
ทำไมไม่เย็นมาโกหน้าใส่ไงก็ไม่เย็น
ไม่เย็นเหรอลูก
มามาไม่เย็นอ่ะทำไมมันไม่เย็นเลยอ่ะ มันร้อนมากเลยอ่ะ มันร้อนอะไรอะไรอะไร มันร้อนอ๋อฝั่งนู้นเหรอ
เอ้ยทำไมเรามาอยู่ฝั่งนี้ มึงมันโพด
ว่าเอาลูกตัวนี้ไม่เย็นมันเล็ก
มันเล็กใช่ไหมตัวนี้มันเล็กยายบอกมันเล็กเปลี่ยนใหม่ยายเปลี่ยนใหม่
แล้วพอแล้วไม่ทำแล้วยายไม่แกล้งแล้ว
เปลี่ยนใหม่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 
เอาตัวนี้ลูกตัวนี้เดี๋ยว
อ๋อยายไปเปิดตัวนู้นแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยตัวนี้ลูกไม่เย็นแล้วตัวนั้น มันเล็ก ใหญ่ดีกว่า
ฮะ
เอาคือเย็น
อะไรวะพัดลมมันไม่เย็นอีกแล้วเหรอทำไมมันร้อนอีกแล้ววะทำไมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ร้อนวะ ไปตรงนู้นมาตรงนู้นก็ร้อนมาตรงนี้มาตรงนี้ก็ร้อน
พอพอพออย่าหันมาให้มัน ดากมันถึงลมมาเลยหรือว่าเปลี่ยนพัดลม ไอ้ไม่ดังบักพัดลมเก่าเมื่อกี้จาก
ยายไม่รู้มัน
ไว้กูฮ้อนสิตายแล้วซ้ายเท่าสองคนนี่มันเล่นอีหยังกันวะ
ให้พ่อด้วยพ่อไม่เย็น
กูยังอ้วนกว่าหมูนี่ฮ้อนสิตายแล้วนี่ แล้วเบิ่งบักข้าวเหนียวล่ะ
มันเอาเปรียบคนอื่นเนาะ
มันเอาเปรียบคนอื่นน่ะมันบ่คักใจบ่ลูก มันดังมากพัดลมคนอื่นน่ะ มันเอาเปรียบเกินไปปะมันเอาเปรียบเกินไปปะหึมึงนี่มันสลัดกูมูเปลี่ยนพัดลมมึงกูจะแม่นเลือกมึงไว้ถือตัวคักมาขี่กระโปงหมา
มาเขา
หลิวมันปิวไอ้ลิ้นมันปิวลิ้นมันปิว
มาเขา
ลิ้นปิวต่ำแรงลม ชี้เข้าไปอีกลูกชี้เข้าไปอีก
เออ มันเข้าใจ มันเข้าใจ
ได้ไหม
มันเย็น